สวัสดีครับทุกท่านผมผู้ช่วยท่อเพจเรื่องกำไรนะครับวันนี้เนี่ยผมจะมาสาธิตการใช้ตารางคำนวณ V3 นะครับสำหรับผู้ที่เรียนคอร์สออนไลน์นะครับของผมผู้ช่วยทอกนะครับซึ่งก่อนอื่นต้องขอบอกว่าต้องขอความกรุณาทุกท่านนะครับที่จะ งดเผยแพร่นะครับ มาตารางคำนวณนี้ในช่องทางอื่นๆให้กับผู้อื่นนะครับไม่ว่าจะแจกจ่ายยังไงก็แล้วแต่นะครับ เพราะว่ามาตารางเนี่ยมันเป็นตารางที่คิดค้นขึ้นมานะครับแล้วก็อยากจะให้จำกัดเฉพาะผู้ที่เรียนออนไลน์นะครับผู้ที่ลงทะเบียนเรียนออนไลน์เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่กันและกันนะครับในการพัฒนาผลงาน และก็ ถ้าบางคนเอาตารางไปใช้โดยที่เขาไม่มีความรู้ไม่เข้าใจเนี่ย อ่ามันอาจจะเกิดผลเสียหายได้นะครับผมยังไงก็ขอสงวนไว้นิดนึงนะครับผมเอาละพร้อมแล้วไปกันเลยนะครับ วันนี้ตารางที่ผมจะมาพาทำเนี่ยอาจจะทำแค่ประมาณ หนึ่งถึงสอง ตารางนะครับก็เป็นตารางคำนวณกำไรอย่างง่ายนะครับ ตารางแรกเนี่ยตารางคำนวณกำไรอย่างง่ายเนี่ยใช้ข้อมูลนิดเดียวนะครับก็คือเราไปดูในแอปกบข.นะครับเอาแค่ยอดเงินของปีที่แล้ว แล้วก็เงินนำส่งนะครับอันนี้ก็ไปคิดของแต่ละเดือน แล้วก็เอายอดปัจจุบันซึ่งข้อมูลทั้งหมดเนี่ยอยู่ในแอปได้เลยนะครับเมื่อเรากรอกข้อมูลไปแล้วเนี่ย มันก็จะคำนวณผลตอบแทนออกมาให้เลยนะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าไอ้ยอดสิ้นปีเนี่ย ยอดเนี่ยจะใช้ ทั้งปีนะครับตัวเลขนี้ไม่มีเปลี่ยนแปลงนะครับ ส่วนยอดเงินนำส่งเนี่ย ก็จะใช้ยอดเงิน หนึ่งเดือนเนี่ยถึงจะเปลี่ยนครั้งหนึ่งก็คือพอเวลามีเงินเดือนเข้าเนี่ยยอดเนี่ยถึงจะเปลี่ยนนะครับ ส่วนมูลค่าปัจจุบันเนี่ยก็จะเปลี่ยนทุกวันทำการตลาดหลักทรัพย์นะครับ เอาละเดี๋ยวเราไปลองดูกันนะครับ อย่างแรกเลยนะครับก็ อยากจะให้เราเปิดแอปนะครับ แล้วก็ลองดูเงินนำส่งแต่ละเดือนนะครับว่า มันเท่าไหร่กันแน่นะครับมกราเท่าไหร่กุมภาเท่าไหร่นะครับ คิดรวมออกมาแล้วปัจจุบันจนถึงเดือนกรกฎาคมเนี่ย เป็นยอดเท่าไหร่นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเอาตัวเนี้ยมาคำนวณนะครับก็คือ ต้นทุนของเราก็คือเงินสิ้นปีที่แล้ว แล้วก็เงินนำส่งนะครับเมื่อบวกกันก็จะเป็นต้นทุน และมูลค่าปัจจุบันเท่าไหร่เนี่ย มันก็คิดส่วนต่างนะครับ ถ้าเป็นบวกก็คือมีกำไร แต่ถ้าสีแดงติดลบนะครับก็คือยังขาดทุนอยู่เอาละครับเดี๋ยวเราไปดูตัวตารางกัน นะครับ เมื่อเราได้ตารางไปแล้วเปิดลิงก์เข้าไปนะครับด้วย Gmail ที่ท่านแจ้งเอาไว้นะครับ ผู้เรียนเนี่ยก็จะสามารถเข้าไปในไฟล์ตัวนั้นได้นะครับ จะเซฟไปไว้ใน Google Drive ของตัวเองหรือจะเซฟไว้ในคอมก็แล้วแต่แต่อยากให้เซฟไว้ใน Google Drive ของตัวเองนะครับถ้าเราไปเซฟไว้แล้วก็ไปวางไว้บนเดสก์ท็อป คอมของตัวเองอ่ะบางครั้งเนี่ยมันจะไม่ดึงค่าให้นะครับฟังก์ชันบางฟังก์ชันอาจจะไม่ได้ใช้งานนะครับ เอาละ เดี๋ยวเราไปดูกัน นะครับ ตัวนี้นะครับก็ ก่อนอื่นนะครับผมอยากจะแนะนำว่าวันที่นะครับอยากให้กรอก ซูมหน่อยนึง วันที่นะครับ ตัววันที่เนี่ยอ่าของเดิมนะครับอ่าคาไว้ก่อนก็ได้พอใช้ไปสักระยะหนึ่งเดี๋ยวค่อยมาลบออกก็ได้นะครับ วันที่เนี่ย เนื่องจากว่าในแอปกบขมันเป็นย้อนหลังสองวันนะครับก็อยากจะให้ย้อนใช้วันที่เดียวกันกับแอปกบขจะได้ให้มันตรงกันแล้วเราก็จำว่าเอ้ยมันย้อนหลังสองวันนะนะครับ อย่างวันนี้นะครับมันคือราคาวันที่ยี่สิบห้า กรกฎาคมนะครับ อ๋อแล้วก็จะบอกว่าที่ผมใช้อยู่เนี่ยเป็นใช้ผ่าน อ่า iPhone นะครับสำหรับท่านใดที่เป็นมือถือยี่ห้อที่มันใช้ Android เนี่ย ก็ขออนุญาตรบกวนท่านอาจจะ ลองหาวิธีการใช้ดูนะครับในการกรอกดูนะครับ นะ ต่อไปนะครับ ทุนสิ้นปีนะครับทุนสิ้นปี ทุนสิ้นปีก็คือเนี่ยครับยอดของปีที่แล้วนะครับ หก เจ็ด หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์จุดสองสาม นะครับ ต่อไปเงินนำส่งนะครับเงินนำส่งเนี่ย ปัจจุบันคิดถึงเดือนกรกฎาคมนะครับก็ ห้าหมื่นหก ห้า หก เก้า สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ นะครับ กดเครื่องหมายถูกเข้าไปนะครับ ก็รวมกันแล้วเป็นต้นทุนนะครับก็คือ เจ็ดแสนสองหมื่น นะครับ มูลค่าปัจจุบันนะครับ หกแสนแปดหมื่น นะครับเราก็ใส่ไปก็คือดูในแอปนะครับลูกกลมๆหก แปด สาม สี่ เก้า สี่จุด ห้า เก้า นะครับ เห็นไหมครับว่าติดลบ สี่หมื่นห้าพัน นะครับ แต่ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือลบ หกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งลบ หกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากว่าผมใช้เป็นอสังหาเนี่ย ติดลบประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับแต่ว่าจากการคำนวณติดลบแค่หกเนี่ยเพราะว่ามันมีช่วงที่ผมไปเล่นกำไรได้กำไรประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เงินที่ถัวแต่ละเดือนเนี่ยมันก็ไปถัวต้นทุนติดลบมันน้อยลงนะครับมันก็กลายเป็นว่า อ่าไม่ติดลบไม่ถึง เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้คือตารางคำนวณคำคำนวณกำไรอย่างง่ายนะครับ แต่ทีเนี้ยมันจะมีช่องตัวหนึ่งนะครับช่องที่บอกเทียบกับวันก่อนเนี่ย แต่เนื่องจากว่าตารางตัวเนี้ยเป็นกรอบครั้งแรกนะครับ ทีเนี้ยผมลองยกตัวอย่างนะครับสมมุติว่าเป็นวันที่ยี่สิบหกนะครับ ก็ครับก็คือมีราคาออกมา เหมือนเดิมครับพิมพ์ไปยี่สิบหก กจุดกจุดห้านะครับ ยอดสิ้นปีเหมือนเดิมนะครับก๊อปเลยครับ กดคัดลอก กดวาง นะครับ เงินนำส่งในเดือนยังเหมือนเดิมนะครับคัดลอก แล้วก็วาง นะครับ ทีนี้สมมุติว่า วันที่ยี่สิบหกนะครับ มีเงินมากขึ้นนะครับ อาจจะเป็นหก แปด ห้า หนึ่ง สอง สามนะครับ อ่า จากติดลบ สี่หมื่นห้าพัน เหลือติดลบ สี่หมื่นสามพัน นะครับ แสดงว่ามีกำไรเพิ่มขึ้น วันนั้นก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ตัวเลขติดลบก็น้อยลงนะครับ นะครับพอท่านสะสมกรอกข้อมูลไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะคำนวณให้นะครับ ตัวนี้ก็จะทำให้เรารู้ว่าปีนี้เรากำไรขาดทุนเท่าไหร่นะ นะครับ ต่อไปเป็นตัวอย่างตารางที่สองนะครับเป็น ตารางผลตอบแทนแบบละเอียดนะครับเดี๋ยวเราไปที่ปีหกห้ากัน นะครับ ครับ ตารางผลตอบแทนแบบละเอียดเนี่ยเป็นตารางที่ใช้ข้อมูลที่ละเอียดมากขึ้นยอดเงินเท่าเดิมคิดเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมเพียงแต่ว่ามันจะมีการแยกส่วนของเงินสะสมเงินออมเพิ่มเงินชดเชยเงินสมทบนะครับข้อมูลที่ใช้เนี่ยเหมือนเดิมครับใช้จากแอปกบขทุกอย่างเลยหาได้จากแอปกบขก็คือเงินสิ้นปีก่อน เงินปัจจุบันเงินนำส่งนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองคำนวณเพื่อหาเปอร์เซ็นต์คร่าวๆกันนะครับผม ก่อนอื่นนะครับเราก็ไปที่ เงินนำส่งก่อนนะครับเงินนำส่งเนี่ยเดือนมกรานะครับ ก็ เจ็ด เก้า เจ็ด หกนะครับ ก็มกรากุมภาเท่ากันนะครับคัดลอกวางได้เลย ครับมกรากุมภามีนา ทีนี้เมษายนครับเงิน เดือนเพิ่มนะครับ ตัวเนี้ยเราจะต้องดูในแอปกบขนะครับเราไม่สามารถไปดูในสลิปเงินเดือนได้เพราะว่าเงินสลิปเงินเดือนน่ะมันยังไม่ได้รวมเงินสะสมนะครับ วางอ่ะถึงเดือนกรกฎาคมแล้วนะครับทีนี้เปอร์เซ็นต์ออมเพิ่มนะครับก็เท่าไหร่ก็ใส่ไปอย่างผมออมสิบสองก็ใส่สิบสองใครที่ไม่ออมเพิ่มนะครับก็กด ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไปแล้วเดี๋ยวมันจะแยกเปอร์เซ็นต์ให้นะครับ ทีนี้เราก็จะไปส่วนถัดไปนะครับ ก็จะเป็นส่วนที่ อ่าเป็นต้นทุนนะครับ ก็คือเป็นยอดของสิ้นปีที่แล้วนะครับตรงเนี้ย เราก็จะเอาเงินสะสมเงินออมเพิ่มแล้วก็ เงินชดเชยมามาใส่นะครับ อ่านะครับก็ไปที่ส่วนของการคำนวณกำไรนะครับสะสม นะครับยอดตัวนี้ หนึ่ง หกห้า เก้าสี่หนึ่ง จุดหกศูนย์ นะครับออมเพิ่มนะครับก็ตัวนี้ สอง สองแปด ศูนย์เก้าเก้าจุด หนึ่งหนึ่งนะครับ ต่อไปเงินสมทบมันก็จะก๊อปมาให้นะครับเงินชดเชยตัวนี้ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ห้าเก้าเจ็ด จุดเก้าสอง นะครับ ก็ออกมาเป็นยอด เจ็ด หกแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน ซึ่งมันก็จะเท่ากับยอดของสิ้นปีที่แล้วนะครับ สามสิบธันวา แล้วก็ยอดวันเนี้ยเป็นยอดของวันที่ยี่สิบห้าก็ให้ใส่วันที่ยี่สิบห้าไว้ก่อนนะครับ เราจะไว้เปรียบเทียบกัน ยี่สิบห้ากคหกห้านะครับ อ่ะยอดวันนี้นะครับก็ไปดูในแอปนะครับเป็นยอดปัจจุบัน นะครับยอดปัจจุบันเนี่ยต้องดูในแอป เนี่ยครับ ลูกกลมๆนะครับ หกแสนแปดหมื่นสามพัน ซึ่งยอดวันที่ยี่สิบห้าเนี่ย พอเลื่อนลงมาเนี่ยมันจะมีเงินสะสมแล้วก็เงินจากภาครัฐตัวเนี้ยให้เราไปคลี่ไอ้ตรงลูกศรนี้นะครับแล้วมันก็จะคลี่ออกมาเป็น ยอดเงินแต่ละส่วนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เดี๋ยวเราเอามาใส่ก่อนยอดแรกนะครับเงินสะสม ก็คือตัวนี้ นะครับ หนึ่งหกหนึ่ง หกเก้าหนึ่ง จุดเจ็ดสี่ นะครับต่อไปเงินออมเพิ่มนะครับ สองสี่สี่หนึ่งแปด ศูนย์ จุด หกห้านะครับ ต่อไปเงินชดเชยนะครับ เงินชดเชย หนึ่งหกหนึ่งเอ้ยหนึ่งหนึ่งห้า หนึ่งหนึ่งห้า เก้าสามศูนย์จุดสี่หก นะครับรวมออกมาแล้วนะครับ หก หมื่นหกแสนแปดหมื่นสามพันซึ่งมันก็จะเท่ากับยอดนี้นะครับแล้วก็เปอร์เซ็นต์ติดลบเนี่ยก็คือลบ ลบ หกจุดหนึ่งแปด นะครับซึ่งถ้าเราไปดูตารางคราวที่แล้วตารางก่อนหน้านั้นนะครับ ก็คือลบ หกจุดหนึ่งแปด ซึ่งมันจะต้องเท่ากันนะครับถ้ามันไม่เท่ากัน อาจจะมีบางส่วนมีปัญหานะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับตารางนี้นะครับ ต่อไปเป็นตารางเปรียบเทียบนะครับซึ่งตารางเปรียบเทียบเนี่ยอยากให้ท่านใช้คอมพิวเตอร์ทำมากกว่าเพราะว่ามันคือการก๊อปแล้วก็มาวาง นะครับทีเนี้ยข้อดีของมันก็คือเวลาเราทำแล้วเราติดตามเนี่ยเราไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันแค่ว่างๆแล้วก็เปิดเข้ามาดูนะครับว่าเฮ้ยตอนเนี้ย ล่าสุดอ่ะมันเป็นยังไงนะครับเหมือน อ่าผมยกตัวอย่างของผมนะครับ เปลี่ยนแผนครั้งล่าสุดนะครับสมมุติว่าเป็นอสังหาริมทรัพย์นะครับปัจจุบันเนี่ยอสังหาริมทรัพย์นับจากวันที่เปลี่ยนแผนล่าสุดเนี่ยบวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าวันนั้นเราเราไปใช้หุ้นต่างประเทศก็คือบวก สามจุดสอง แต่ถ้าเกิดใช้หุ้นไทยติดลบนะครับ หรือถ้าเรากลับไปใช้แผนหลักก็บวก หนึ่งจุดสาม นะครับซึ่งผลปรากฏว่า อยู่แผนหลักได้กำไรมากกว่าอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งตรงนี้แหละที่เราอาจจะเอาไปใช้วางแผนซึ่งเดี๋ยวเราจะไปขยายกันในช่วงเรียนออนไลน์อีกครั้งหนึ่งนะครับผม นะ ทีนี้แผนแบบผสมเองก็คล้ายๆกันนะครับอยากให้ใช้คอมในการทำมากกว่านะครับ ต่อไปการจัดพอร์ตนะครับตารางตัวนี้ อยากให้ท่านเนี่ยพยายาม ลองกรอกไปดูก่อนคนจบใหม่อาจจะไม่มีอ่าพวก อาจจะมีแค่สหกรณ์กับกบขนะครับก็ลองดูแต่ว่าคนที่ใกล้เกษียณหรือว่าคนที่รับราชการมาแล้วก็มีเงินเก็บเงินก้อนเนี่ย ถ้าเกิดท่านไม่คิดมันอาจจะไม่เห็นภาพนะครับดังนั้นต้องเอามาคิดก่อนจะได้เห็นว่าเฮ้ยจริงๆแล้วล่ะเรามีเงินอยู่เท่าไหร่สัดส่วนเป็นอย่างไรนะครับซึ่ง รายละเอียดเนื้อหาเดี๋ยวผมจะไปเล่าในคอร์สออนไลน์แต่เบื้องต้นอยากให้ท่านลองคำนวณไว้ก่อน ยกตัวอย่างเช่นเรามีเงินบัญชีเงินฝากก็คือเงินธนาคารนะสมมุติว่า มีประมาณ สามเท่าของเงินเดือนนะครับ ก็ตีว่า หนึ่งแสน นะครับ หนึ่งแสนมีสหกรณ์มีออมเพิ่มนู่นก็ว่าไปนะครับกบข นะครับกองทุนนะครับคริปโตอะไรก็ว่าไป แล้วทีนี้มันก็จะมาคำนวณให้ว่าอ่ะเสี่ยงสูงเราเท่าไหร่เสี่ยงต่ำเราเท่าไหร่ตัวนี้นะครับก็ลองดูนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตาราง ที่เราจะมาใช้นะครับอยากให้ทุกท่านทดลองใช้ แล้วก็พยายามทำไปก่อนนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ตารางนะครับแล้วเราก็จะไปขยายความแล้วก็ไปคุยกันอีกทีนึง ในคลาสเรียนออนไลน์นะครับหวังว่าทุกท่านจะทำการบ้านนะครับเพื่อประโยชน์ตัวท่านเอง ทดลองใช้ดูนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะ คุยกัน แบบเต็มๆอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ